ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำเดือนมิถุนายนนะครับว่าส่วนของการอัปเดตข่าวสารในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างครับก็ส่วนของการอัปเดตข่าวสารนะครับในรอบนี้เนี่ยอาจจะมีส่งของชั้นใหม่มาด้วยนะครับแล้วก็มีส่งของตู้วันเกิดมาด้วยนะครับนะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับก็ส่วนแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon ล่ากระต่ายนั่นเองนะครับซึ่งส่วนของ dungeon นี้เนี่ยถามว่าเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับการฆ่ากระต่ายนะครับในส่วนของ dungeon นี้นั่นเองเนาะนะครับเมื่อเราทำการฆ่ากระต่ายได้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์เนาะได้ของ craft ที่เป็นส่วนของหินไอ้พวกนี้นั่นเองครับที่อยู่ในส่วนของรูปภาพอันนี้นั่นเองเนาะส่วนของระยะเวลาการมาของ dungeon นี้เนี่ยก็คือจะมาวันที่ 21 เนาะเดือนมิถุนายนนะครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะใครที่รอนะครับก็สามารถรอฟาร์มได้เลยส่วนของเรื่องถัดไปก็คือจะเป็นส่วนของการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ในกิลด์นะครับเกี่ยวกับอะไรก็เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในการต่อสู้กับบอสเนาะแล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับกิลด์นั่นเองเนาะนะครับซึ่งไอ้ส่วนของการเปลี่ยนแปลงอันนี้เนี่ยคือเขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นครับซึ่งถามว่าผมฟังรู้เรื่องไหมก็ไม่ก็ส่วนของการเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ในกิลด์เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงวันที่ 28 เนาะเดือนมิถุนายนนะครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะก็รอกันได้เลยเนาะนะครับสำหรับคนที่มีกิลด์นั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ Re Dungeon Summer นั่นเองครับนะก็จะเกี่ยวกับดันฟาร์มนั่นแหละนะครับที่จะกลับมาให้เราฟาร์มใหม่นั่นเองเนาะนะครับในส่วนของรอบนี้นะครับก็ส่วนของรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของดัน Re Dungeon Summer นั่นเองนะครับนะก็ไอส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็คือจะมีทั้งชุดนะครับแล้วก็มีทั้งเพชรแจกให้เราด้วยนะครับนะส่วนของ dungeon นี้นั่นเองเนาะนะครับก็ระยะเวลาการมาของดันรีรอบนี้เนี่ยก็คือจะมาวันที่ 28 เนาะเดือนมิถุนายนนะครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะใครที่รอฟาร์มนะครับก็รอได้เลยเนาะนะครับส่วนของ Dungeon Summer นั่นเองเนาะนะครับผมโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของ Dungeon Re Summer นั่นเองนะครับตอนถัดไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่ที่สุดก็แล้วกันเนาะนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการเพิ่มชั้นใหม่นะครับก็คือชั้นที่ 42 นั่นเองนะครับซึ่งชั้นนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับลิซาเบธนั่นเองครับที่ต้องไปตามหาแร่เนาะในชั้นที่ 42 นั่นเองเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของเนื้อเรื่องนะครับของชั้นที่ 42 นะที่เขาเล่ามาแบบคร่าวๆเนาะนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราดูส่วนของรายละเอียดของชั้นที่ 42 กันเลยดีกว่าเนาะ อันนี้คือส่วนของรายละเอียดแรกนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมืองคริสตัลนั่นแหละก็ตามที่เนื้อเรื่องเขาบอกนั่นแหละเนาะนะครับว่าแบบว่าลิซาเบธต้องไปตามหาแร่นะครับในชั้นที่ 42 ถามว่าตามหาแร่ไปทำอะไรใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็รอดูในเรื่องชั้นที่ 42 กันได้เลยเนาะนะครับอันนี้คือส่วนของรายละเอียดที่ 2 นั่นเองเนาะนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับทางเดินนะครับแล้วก็มีส่วนของลงแร่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับโอเคเนาะแล้วก็อันนี้คือส่วนของรายละเอียดที่ 3 นะครับตรงนี้เนี่ยคือผมคิดว่าน่าจะเป็นลานบอสนะคิดว่านะแต่ ดูไปดูมานะคือมันสวยมากเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับสำหรับชั้นนี้เนาะ โอเค โอเคนะครับ อันนี้คือส่วนของรายละเอียดทั้ง 3 รายละเอียดนะของชั้นที่ 42 นะครับ แล้วก็ส่วนของชั้นที่ 42 เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ dungeon event มาด้วยนะครับในชั้นนี้นั่นเองเนาะนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon event นั่นแหละนะครับนะในชั้นที่ 42 ก็คือจะแจกเพชรเป็น 600 เม็ดเนาะแล้วก็ของใช้ในเกมต่างๆ นานามากมายเลยนะครับนะใครที่รอก็รอกันได้เลยเนาะนะครับอ่ะก็ส่วนของระยะเวลาการมาของชั้นที่ 42 เนี่ยก็คือมาวันที่ 21 เนาะเดือนมิถุนายนนะครับหลังเปิดเซิร์ฟนั่นเองเนาะใครที่รอชั้นที่ 42 อยู่นะครับก็รอกันได้เลยเนาะนะครับอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของการเพิ่มชั้นใหม่นะครับชั้นที่ 42 นั่นเองเนาะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon ย่อยนั่นเองเนาะก็ส่วนของ dungeon ย่อยนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2 dungeon ด้วยกันนะครับก็คือ 1 เลยเนาะก็คือจะเป็น dungeon ต่อสู้กับรีฟานะครับก็คือจะมาวันที่ 23นะครับเดือนมิถุนายนนะครับเวลาตี 2นั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนของ dungeon ที่ 2 ก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon ต่อสู้ไปกับลิซาเบธนะครับก็คือจะมาวันที่ 30เนาะเดือนมิถุนายนนะครับเวลาตี 2นั่นเองเนาะใครที่กำลังรอลงนะครับก็รอลงได้เลยเนาะนะครับนะอันนี้คือส่วนของ dungeon ย่อยนั่นเองนะครับส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้วันเกิดนั่นเองนะครับส่วนของตู้วันเกิดนะครับในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตู้วันเกิดของน้องเลนนะครับซึ่งส่วนของตู้วันเกิดของน้องเลนเนี่ยก็จะมาวันที่ 21 เนาะเดือนมิถุนายนครับตอน 4 ทุ่มนั่นเองเนาะส่วนของตู้วันเกิดของน้องเลนเนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่ 3 step ด้วยกัน เดี๋ยวเราดูส่วนของ skill แต่ละ skill ของตู้วันเกิดของน้องเลนกันดีกว่าเนาะว่าแต่ละ skill เนี่ยนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างเนาะก็ส่วนของ skill แรกเลยนะครับก็คือจะเป็น skill ดาบเดี่ยวธาตุไฟนะครับเป็น skill Connect Continue เนาะ skill ทำอะไรได้บ้างครับก็ทำ damage เนาะ 1,720%นะครับจำนวน 3 ครั้งให้กับศัตรู1ตัวนะครับ buff เมื่อ skill นี้โจมตีโดนศัตรูเนี่ยจะลด damage ในการโดนโจมตีจาก monster นะครับในครั้งถัดไป 50%เนาะแล้วก็ buff อีก buff หนึ่งก็คือ เมื่อเราโจมตีศัตรูด้วย skill นี้เนี่ยจะลดค่า stack ของสถานะลง 5 stack นะครับเมื่อเราติดสถานะเผาไหม้นั่นเองเนาะแล้วก็ Connect Continue ของ skill ของน้องเลนก็คือพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับตามจำนวนการใช้ skill Connect Continue เท่ากับ 1,000 3,000 5,000 นะครับและเมื่อเราใส่ skill ของซายา2 skill หรือมากกว่านะครับความเสียหายธาตุไฟของ skill ใน Connect Continue เนี่ยจะแรงขึ้นเท่ากับ 50% 100% 150%นะครับตามจำนวนขั้นของ skill Connect Continue นั่นเองเนาะอันนี้คือ skill ของน้องเลนนะครับถามว่าเป็น skill ยังไงบ้างก็เป็น skill Connect Continue ที่หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมต้องมี skill ซายะด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มี skill ซายะใส่เนี่ยไอส่วนของ skill Connect Continue ของน้องเลนเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่า skill ของ Connect Continue ของน้องเลนเนี่ยคือ1เลยเนาะก็ต้องมี skill ซายะใส่เอาไว้นะครับไอส่วนของ skill Connect Continue ของน้องเลนเนี่ยนะครับถึงจะแรงนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเลยนะครับ skill Connect Continue ของน้องเลนเนี่ยก็อาจจะเบาก็ได้นะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็ skill ของน้องเรนเนี่ยถามว่ามีเพิ่ม damage ไหมไม่มีนะครับก็คือเป็น skill ที่โจมตีโดยล้วนๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมครับซึ่งถามว่า skill น้องเรนเนี่ยดีไหมส่วนตัวคิดว่าดีนะครับคือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าคือมันมีลดความเสียหายด้วยนะครับนะ 50% นะครับนะท่านผู้ชมแล้วก็มีลดค่าสถานะด้วยนะครับนะอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีของ skill ของน้องเรนนะครับแต่ว่าข้อเสียของ skill น้องเรนก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะถ้าท่านผู้ชมไม่มี skill ไซยะใส่เลยนะครับ skill ของน้องเรนอันนี้เนี่ยก็จะเบาลงนะครับนะท่านผู้ชมนะโอเคเนาะอันนี้คือ skill ของน้องเรนนั่นเองเนาะส่วนต่อไปก็คือจะเป็น skill ที่2เนาะเป็น skill สุดท้ายแล้วนะครับที่อยู่ในส่วนของตู้วันเกิดที่เป็น skill ใหม่นั่นเองเนาะก็จะเป็น skill เลเปียนะครับเป็นธาตุไฟเนาะเป็นเร่งความเร็วนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage เนาะ 1,650% นะครับให้กับศัตรู1ตัว buff นะครับเพิ่มอัตราคีและความเสียหายคีตาม stack ที่เรามีอยู่เท่ากับ 2% ครับและเพิ่มความเสียหายตามฮิตที่เราทำได้เนี่ยเท่ากับ 0.5% เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับแล้วก็ buff ขั้น 2 ก็คือเมื่อเรากดปุ่มสวิตช์ด้วย skill นี้และโจมตีโดนสู้นะครับมันจะเพิ่มอัตราคีแล้วก็ความเสียหายคีนะครับตาม stack ที่เรามีอยู่เท่ากับ 2% นะครับและเพิ่มความเสียหายตามฮิตที่เราทำได้เท่ากับ 0.5% ครับตาม stack ที่เรามีอยู่เนาะเป็นเวลา 20 วินาทีนะครับอันนี้คือ skill ของน้องเรนเนาะที่เป็น skill เลเปียนะครับที่เป็น skill ใหม่นั่นเองเนาะถามว่าเป็น skill ยังไงบ้างก็เป็น skill buff ที่ถามว่าดีไหมส่วนตัวคิดว่าดีนะครับคือมันมีเพิ่มอัตราคีแล้วก็ความเสียหายคีด้วยนะครับซึ่งไอ้ skill ที่มีเพิ่มทั้งอัตราคีกับความเสียหายคีเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะหายากแล้วไอ้ส่วนของ buff พวกนี้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับตีแรงขึ้นอย่างมาก เพราะว่าส่วนของ skill ของน้องเรนเนี่ยคือมันมีเพิ่มอัตราคีไงแล้วก็ความเสียหายคีด้วยนะครับมันก็จะทำให้ skill เราเนี่ยนะครับแรงขึ้นอย่างมากเลยเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะ one hit กับบอสได้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีของ skill น้องเรนอันนี้นะครับใครที่ยังขาด skill buff ดีๆอยู่นะครับท่านผู้ชมก็มาเปิดส่วนของตู้วันเกิดของน้องเรนได้นั่นเองเนาะนะครับนะถือว่าเป็น skill ที่แบบแจ่มนะครับแจ่มแล้วก็โดนด้วยถามว่าผมจะเปิดไหม ถามว่าผมจะเปิดไหมเหรอเอาจริงๆอ่ะคือส่วนของตู้วันเกิดอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะเกลืออยู่แล้วนะแต่ คือ skill มันดีอ่ะจริงๆนะคือเลเปียน้องเล่นอ่ะคือมันดีนะครับแต่ว่าส่วนของตู้วันเกิดอ่ะคือมันเกลือนะครับแต่ผมแบบลังเลอ่ะว่าแบบจะเปิดดีไหมอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่า skill เลเปียของน้องเลนอันเนี้ยคือมันดีนะครับคือมันมีเพิ่มความเสียหายคีด้วยนะครับซึ่ง จะเปิดดีไหมเหรอ เดี๋ยวขอไว้คิดก่อนก็แล้วกันเนาะอันนี้คือ skill ทั้งหมดนะครับของตู้วันเกิดของน้องเรนเนาะที่มาใหม่นั่นเองเนาะนะครับถือว่าเป็นตู้ที่ดี อันนี้คือส่วนของตู้วันเกิดของน้องเรนนั่นเองนะครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับที่มาทั้งหมดเนาะในวันนี้นะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามเนาะการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOIF ไปได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม